วันนี้นะคะได้โอกาสมาไกลถึงจังหวัดปัตตานีเลยนะคะ มาเป็นพิธีกรในโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็ง เกี่ยวกับการนำเอาเยาวชนในจังหวัดภาคใต้มาช่วยกันสร้างพลังของคนรุ่นใหม่ทำโครงการดีๆต่อไปที่ชื่อว่าโครงการทำดีมีอาชีพเป็นของกอรมนนะคะ มีโอกาสมาเป็นพิธีกรไกลขนาดนี้ก็เลยขอน้องๆที่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการมาคุยกันนอกรอบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคณิตก่อน ตอนแรกที่ที่เขาสมัครชวนกันมาหรือว่าได้ยินข่าวว่ามีโครงการนี้เนี่ย ได้ยินมาจากไหน กอรมนเลยเขาประกาศยังไงฮะ ช่วยกันตอบก็ได้ค่ะเขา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 ประกาศยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงเราถึงรู้
ครับตาม ตามจริงๆแล้วเนี่ยคือว่าโครงการทำดีมีอาชีพเนี่ยเขาทำตอนตอนตอนรุ่นน้องไปเนี่ยจะเป็นรุ่นสองแล้วแต่ว่าเขาจะมีตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นแรกเนี่ยก็คือว่าเยาวชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไปเป็นจำนวนมากก็เลยแบบว่าบางกลุ่มบางบางสถานที่บางคนเนี่ยอาจจะสอบถามเพื่อนนะว่าไปโครงการทำดีมีอาชีพแล้วเนี่ยบางคนตอนตอนตอนไปตอนยังไม่ไปอยู่บ้านเนี่ยผมก็ยังคิดตอนนั้นผมคิดว่าเฮ้ยตอนเราจะไปเนี่ยเราอยู่ไงนะเราอยู่ได้เราอยู่ได้หรือเปล่าเรา กินยังไงอยู่ยังไงนอนยังไงเพราะว่าบางทีเรา ฟังจากคนบางคนที่แบบว่าไม่หวังดีเขาก็จะพูดแบบว่าเออไปโครงการทำดีมีอาชีพแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยเงินเงินก็เขาไม่ให้หักค่านู่นค่านี่อะไรก็ไม่เหลืออะไรเลย
อืม อ๋อ อ๋อมีคนมามาพูดให้ไขว้เขวอย่างนี้ด้วยนะอ่ะ
มี อ่าค่อยเขวผมก็เลยแบบว่าไม่มั่นใจแล้วก็ ส่วนหนึ่งแต่ว่าใจก็อยากจะไปเพราะว่าอยากจะเรียน
ตอนตอนแรกเลยก่อนที่จะเข้าโครงการเนี่ยนะคะสกริยาเรียนอยู่ชั้นอะไรที่ไหน
ตอนนั้นคือว่าไม่ได้เรียนนะ
ค่ะตอนนั้นคืออยู่บ้าน
ไม่ได้เรียน อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านตอนนั้นนี่เราเรียนจบชั้นอะไร
อ่าจบมสามนะฮะ
พอจบมสามแล้วก็หยุดเรียนไปก่อน
จบมสาม หยุดเรียนไปก่อน
ช่วยที่บ้านทำงานเนี่ยเหรอที่บ้านทำอะไรอยู่
ครับฮะ ที่บ้านก็จะเป็นปลูกสวนยางฮะสวนยาง
สวนยาง ส่วนใหญ่ก็จะทำสวนยางกันเนาะ
ใช่ครับภาคใต้ก็จะเป็นงานหลักๆนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ เอ่อมูฮัมหมัดสุกรีล่ะคะ
ปีก็ เรียนมสามก็ไม่ได้เรียนต่อ ก็
อยู่บ้านเหมือนกัน
ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านที่บ้านทำอะไร
ที่บ้านก็ ทำสวนแล้วก็ขายของ ขายของชำ
ขายของชำเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะ ค่ะตอนตอนเวลาไปอบรมนี่มีเบี้ยเลี้ยงไหม
มีฮะมี
มีเบี้ยเลี้ยงมีที่มีที่กินอยู่เรียบร้อย
ใช่แต่ว่าที่ที่อยู่เนี่ยคือว่าเขาจะจัดให้แต่ว่าค่ากินเนี่ยคือว่าเราเตรียมเองเขาจะให้
เพราะว่าเราได้เบี้ยเลี้ยงไงอ่า
ใช่ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อวัน
ต่อวันฮะ
แล้วก็ใครเป็นคนเลือกคือทางทางกอรมนจัดให้ว่าคนนี้ไปเรียนที่นั่นคนนั้นหรือว่าเราสมัคร
เราสมัครเอง
คือแบบมีที่มีสถานที่มาให้เลือกกับวิชาเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็บอกอยากจะไปเรียนที่นี่ที่นี่คณิตไปเรียนอะไรคณิตสมัครไปเรียนอะไร เรียนช่างไฟฟ้าที่ไหน
จอบ
ที่หนองจอก
ช่างปรับอากาศหนองจอกเหมือนกัน
ช่างปรับอากาศหนองจอกเหมือนกันอันนี้ก็หนองจอกเหมือนกันแต่เป็นช่างอะไร
คอมพิวเตอร์ฮะ
ช่างคอมพิวเตอร์โอ้โหเขาแสดงว่ามีให้เลือกหลากหลายมากว่าว่าเราอยากจะเป็นช่างปรับอากาศช่างไฟฟ้า
ใช่
ช่างคอมพิวเตอร์ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีโครงการนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าเรา
ครับ เราก็ไม่มีโอกาส
เราก็ไม่มีโอกาสเรียน
นอกจากอาชีพที่พวกผมเรียนแล้วเนี่ยยังจะมีอาชีพหลักๆอีกที่เขาเปิดสอนคือช่างอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ช่างติดตั้งจานดาวเทียมแล้วก็ อีกมากมาย
โอ้ติดตั้งจานดาวเทียมก็มีสอนเดี๋ยวนี้กำลังเป็นอาชีพที่ต้องการนะ
ใช่มีฮะมี แล้วก็ช่างเสริมสวยก็มีอาหารก็มีครับ
นะอย่างอย่างอย่างที่พี่หนิงเห็นเนี่ยอย่างที่พี่หนิงเห็นคือว่ามีถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะก็น่าจะชอบสาขาเสริมสวยแล้วในเนี้ยเห็นโบรชัวร์เนี่ยนะคะบอกว่าพอเรียนจบมาปุ๊บก็จะดีใจมากที่เขาจะมีเขาจะมีเงินทุนเริ่มต้นให้พร้อมกับวัสดุอุปกรณ์จับกลุ่มกันสามคนเปิดร้านเสริมสวยให้
เป็นต้น ใช่ ครับ นี่ สุดยอด
อันนี้คือสิ่งที่ถ้าเกิดว่าไม่มีโครงการเราจะเริ่มยังไง
เราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะ
ไม่รู้จะไปไหน
คือคือหนึ่งตั้งแต่ความรู้เลย
ไปยังไง ใช่
พอความรู้เสร็จต่อให้มีความรู้ทุนที่จะเปิดร้านอีกอ่ะ
ใช่
เอออันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่มันทำให้ให้ตอบโจทย์ชีวิตเราใช่ไหม
ใช่ เราก็นะจะได้อนาคตคือแบบสร้างอนาคตได้เพราะว่าเราไปฝึกอาชีพมาเนี่ยเราไปเรียนไปเรียนสี่สิบห้าวันแต่ว่ากลับมาเนี่ยบางคนแบบไม่รู้ไงครับไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราจะไปซ่อมบ้านเขาเนี่ยจะไปซ่อมคอมบ้านเขาคือว่าผมกลับไปเนี่ยคือว่าผมจะตะเวนเปิดร้านตะตะเวนซ่อมคอมพิวเตอร์ด้วยไงฮะหลังจากจบไปเนี่ย
อืม อืม อ่า
เขาไม่มั่นใจไงว่าเราซ่อมได้หรือเปล่าผมก็เลยกลับไปอาทิตย์หนึ่งตะเวนเลยคือว่าซ่อมให้เขาฟรี
Delivery
Delivery ไปเลยเพราะว่าเขาจะได้มั่นใจไงครับว่าเราไปเรียนสี่สิบห้าวันแต่เราเราได้มากกว่าสี่สิบห้าวัน
เออ อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่เพราะว่าเราอ่า ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าไปสี่สิบห้าวันแล้วเนี่ยสามารถที่จะ
ทำมาหากินได้
ทำมาหากินได้ซ่อมคอมพิวเตอร์ยากยากยากได้
อืม
ซ่อมติดตั้งจานจานดาวเทียมได้ แม้กระทั่งอ่าซ่อมแอร์เปลี่ยนน้ำยาแอร์ก็ไม่มีใครเชื่อได้ถ้าหากว่าเราไม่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 เห็นฝีมือไม่ไม่เห็นฝีมือ
ไม่เห็นฝีมือเรา อืม
บางคนเขาไม่ยอมให้ให้ซ่อมเลยนะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเสียขึ้นมาจะทำไงแต่ว่าเราถ้าหากว่ามันเสียไปแล้วเราก็ไปซ่อมให้เขาฟรีเขาก็ต้องการอะไรคนเราถ้า
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะพอตอนหลังก็ต้องเอาละมีค่าใช้จ่ายละ
อ่ะ ค่าใช้จ่ายแล้วเริ่มต้นด้วยสองร้อยบาท
อ่าก็เป็นอาชีพเรา ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นอ่าแถวๆนั้นก็ก็จะเป็นห้าร้อยแต่ว่าผมคิดสองร้อยเพราะว่า
อ่าโปรโมชั่น
ค่อยๆโปรโมชั่นไงเดือนหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาสามร้อยตอนนี้ก็สามร้อย
อ่า ทีนี้พี่มาถึงคำถามสำคัญนะ ก็ตอนแรกอ่ะที่บอกที่บอกว่าเวลาที่เราจะไปเข้าโครงการมันก็จะพยายามมีคนบอกว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้พยายามลดความน่าเชื่อถือ
ใช่
แล้วก็มันก็อาจจะเป็นเหตุให้วัยรุ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถูกชักชวนไปทำอย่างอื่นที่แย่กว่า
ใช่
อันนี้เนี่ยช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อใครเข้ามาเข้ามาดูบทสัมภาษณ์เราตรงนี้แล้วเนี่ย
อาจจะได้
นี่เราไม่ ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าน้องๆทำอะไรกันมาก่อนแต่ว่าพอมาฟังเขาเล่าถึงโครงการนี้ช่วยบอกหน่อยว่า เวลาที่มีโครงการหรือมีโอกาสชีวิตอะมาถึงมือ เราจะคิดอย่างไรระหว่างเวลาที่เราอยู่บนทางสองแพร่งอะทางเลือกว่าเลี้ยวซ้ายจะเป็นอย่างนี้เลี้ยวขวาจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่ะทีละคน
ก็คือว่าตอนแรกๆนะฮะก็คือว่าโครงการทำดีมีอาชีพเนี่ยนะฮะ สามารถที่แบบว่า คนถ้าว่าถ้าหากว่าไม่มีอาชีพก็สามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้ที่ให้ได้ตังค์ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าการที่เราไปเรียนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราได้อาชีพไปแล้วเพราะว่าเขาจะให้ฟรีเลี้ยงเราด้วยร้อยแปดสิบบาทนะครับก็จบมาเนี่ยเราเขาก็จะให้ทุนมาอีกให้งบมาอีกถ้าหากว่าเราเปลี่ยนโครงการแล้วก็จัด กลุ่มกันเพื่อที่จะเปิดร้านอะไรก็สามารถที่จะเปิดร้านได้อีกนะก็มันก็สามารถที่จะแบบว่าเราจะหันหน้าไปทางที่ดีขึ้นนะอนาคตต่อยอดไปเรื่อยๆอาจจะเล็กเล็กๆก่อนค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นทีละขั้นบันไดอย่างนี้มันดีกว่านะแต่
ถ้าถ้าเราไม่เลี้ยวไปทางนี้เราเลี้ยวไปอีกทางจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ถ้าหากว่าเราเลี้ยงเลี้ยวไปอีกทางเราไม่รู้ว่าเราจะกลับมาได้หรือเปล่าเราจะถลำลึกลงไปแค่ไหนเรายังไม่รู้เลยถ้าหากว่าไม่มีโครงการนี้นะครับแต่พอมีโครงการนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้เรามีสิทธิ์เลือกว่าเราจะไปทางไหนทาง ขวาหรือว่าทางซ้ายถ้าหากว่าเราเลือกดีก็ดีไปถ้าหากว่าเราไปอีกทางก็เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะ ไปอยู่ตรงไหนแล้วก็จะมีชีวิตอยู่แล้วว่าเราจะ เป็นยังไงต่อไปเราก็ไม่รู้
อ้าวมาถึงมูฮัมหมัดสุกรีบ้างอยากจะบอกวัยรุ่นหรือคนที่มองพวกเรายังไงแล้วก็มองโครงการนี้ยังไงอยากจะชวนคนอื่นมาร่วมทำแบบนี้ด้วยไหม
ก็ อยากอยากจะชวนมาก็ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากที่ ที่สามารถว่าเมื่อจบจากการเรียนแล้วก็สามารถต่อยอดไป ไม่สิ้นสุดถ้าเรา จะทำอาชีพหรือว่าจะประกอบอาชีพอะไรต่างๆเช่น สร้างรายได้ ก็อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรถ้าเรา ไม่มาโครงการหรือไม่ลอง เปิดใจ รับสิ่งใหม่ๆเราก็จะไม่รู้เลยว่า อะไรโอกาสที่เราได้รับนั้นมันดีแค่ไหน
ใช่จอด
พี่ชอบคำนี้นะต้องลองเปิดใจ
ใช่
รับสิ่งใหม่ๆบางทีมีโอกาสมาอยู่ข้างหน้าแต่ใจไม่เปิด
อ่า ไม่เปิด
มันก็จะมองไม่เห็นอะไรตลอดไปนะ
ใช่ครับ
อืมแสดงว่าอยู่ที่เรื่องของทัศนคติใช่ไหม
อ่า
อืมจ้ะอ่ะสุดท้ายค่ะสุดท้ายค่ะ เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณมากนะคะนี่ก็คือบทสัมภาษณ์นอกรอบกับน้องๆเยาวชนสามคนในโครงการทำดีมีอาชีพค่ะดิฉันอยู่ที่ปัตตานีนะคะเดี๋ยวถ้าไปไหนก็จะมีคลิปมาฝากกันแบบนี้ค่ะ